เลขนำโชคประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 หมอดีจะใช้ไพ่ทักษายุคในการให้เลขนำโชคงวดนี้ค่ะ ก่อนจะไปฟังกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ให้หมอดีด้วยนะคะ เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันจันทร์คือ 4 9 2 โดยก่อนการเสี่ยงโชคนั้น ท่านที่เกิดวันจันทร์ควรไหว้เจ้าที่ที่บ้านก่อนจึงดีนะคะ เสี่ยงโชคใกล้บ้านดีค่ะ ให้โชค เลขนำโชคของท่านที่เกิดวันอังคารคือ 9 7 1 โดยก่อนการเสี่ยงโชคท่านที่เกิดวันอังคารควรสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนจึงดีนะคะ เสี่ยงโชคใกล้สถานที่ราชการดีค่ะ ให้โชค